คนที่มีอำนาจวาสนาบารมีดีแบบคุณ คนที่สง่างามเช่นคุณ ก็ต้องควรค่ากับคนที่สง่างามเช่นกัน แฟนใหม่ แฟนใหม่ แฟนใหม่ทุยแฟนใหม่ แฟนในอนาคตของคุณ จะเป็นคนที่มีสง่าราศีมีอำนาจวาสนาบารมี เทียบเท่ากับคุณนั่นแหละ เพราะคุณมันควรค่าที่จะได้เจอคนดีๆ สิ่งดีๆ อะไรดีๆ อยู่แล้ว คุณค่าของคุณอำนาจวาสนาบารมีสง่าราศีของคุณ ก็จะดึงดูดคนที่มีสง่าราศีเช่นเดียวกับคุณเข้าสู่ดวงชะตาชีวิต ต้องบอกเลยแฟนใหม่แฟนในอนาคตนะ จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานดี มีชีวิตที่ดี มีความมั่นคงนะ มีอำนาจวาสนาบารมีอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะจ๊ะนะ หุ่นดี รูปร่างดี หน้าตาดี มีตำแหน่งหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ดี แล้วต้องบอกเลยนะ การที่คุณมีแฟนใหม่ แฟนในอนาคตจะดึงดูดให้คนเก่าๆของคุณต้องเสียดายคุณหนักมากนะ จะต้องร้องห่มร้องไห้เสียดายคุณด้วย แล้วมีโอกาสด้วยสำหรับใครบางคนที่แฟนใหม่หรือแฟนในอนาคตของคุณ มันอาจจะเป็นคนเก่าด้วยเช่นเดียวกัน เหมือนกับว่าเสน่ห์ของคุณมาออร่าของคนเกิดทำให้คนเก่าเสียดาย ก็เลยอยากจะกลับมาแก้ไขกันใหม่ อยากจะกลับมาง้อขอคืนดีใหม่นะ หรือเขาอาจจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองมาใหม่ เพื่อที่จะได้นะเคียงคู่กับคุณได้อย่างคู่ควรอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าแฟนใหม่แฟนในอนาคตของคุณนะ จะเป็นคนที่คู่ควรกับคุณมาเทียบเคียงกับคุณนะหรือว่าอาจจะไปพัฒนาชีวิตตัวเองนะเพื่อให้คู่ควรกับคุณ เพื่อให้เทียบเคียงกับคุณก็ได้นะ เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ไม่ว่าอาจจะไปพัฒนาตัวเองนะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆทำให้ตัวเองเจริญเติบโตก้าวหน้า หรือเขาอาจจะไปทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นก็ได้ เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าแฟนใหม่แฟนในอนาคตของคุณ จะเป็นคนที่คู่ควรกับคุณด้วยยศถาบรรดาศักดิ์นะอำนาจวาสนาบารมีและสง่าราศีจะเทียบเคียงกับคุณนั่นเองใครแล้วเข้านายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยค่ะ